หลังครับสกอร์หกต่อสามและก็เจ็ดต่อไทเบรกเจ็ดต่อสาม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ แล้วก็จะว่าไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่เจ็ดแล้วนะคะก็จะว่า
ก็ทำให้ปรีชานั้นยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ทัวร์รายการที่สองในปีนี้
เหลือเลยนะคะวันวันแล้วนะคะเหลือเหลือวันเหลือวันที่ยี่สิบแปดก็จะเปิดเทอมมหาลัยที่เลยนะคะแต่ว่า
ต่อจากที่เคยคว้าแชมป์ในรายการโยโอเพ่นมาได้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่าน
นอกจากน่าจะจากมหาลัยเปิดแล้วก็คือว่าไป ถ้าเรียนภาคพิเศษไม่ปิดเทอมถ้าส่วนผสมทบไม่ปิดเทอมด้วยก็คือ
ส่วนทางด้านโฮเกอร์ลูนครับมือสิบสี่ของโลกแล้วก็เป็นมือวางอันดับสี่ของรายการจากเดนมาร์กรองแชมป์เมื่อปีสองพันยี่สิบสอง
อย่างใดหนึ่งนะคะแต่ว่าเราไม่ปิดเทอมแล้วก็จะเปิดเทอม็แล้วเนาะ
ก ยังคงเดินหน้าผ่านเข้ารอบตัดเชือกไปได้ตามคาดครับหลังจากที่เอาชนะดาวิดกอฟแฟงมือห้าสิบสี่ของโลกจากเบลเยียมมาได้สองเซตครับสกอร์หกต่อสองและหกต่อสี่
คือว่าไม่ปิดเทอมจะเปิดเทอมแค่ไหนนะคะว่ารู้สึกรู้สึกเครียดคล้ายๆหน่อยแล้วก็ แต่ว่าสบายใจ คือรู้สึกว่าไม่สบายใจก็คือเพราะว่า
รูนั้นคว้าชัยชนะเป็นแมตช์ที่สี่สิบเอ็ดในฤดูกาลนี้พร้อมกับผ่านเข้ารอบ
ช่วงนี้ก็จะเป็นเพราะว่าเคยทำรู้ นอกจากไปไปต่อมานะคะเพราะว่า
โดยจะเข้าไปพบกับเปริคาต่อไป
<laughs> ไม่หยุดเลยไม่หยุดเลยก็คือ
มาดูคู่ต่อมาครับคู่ระหว่างเบนเชลตันดาวรุ่งวัยยี่สิบสองปีชาวอเมริกันนะครับ
ว่า ไปเที่ยวไม่ได้ไปตลาดแค่ว่าเที่ยวเลยหนึ่งแล้วก็ แต่ว่า ใช่ไหมนะคะทุกคนซึ่งอ่ามีอยากมาด้วยนะคะ
มือยี่สิบสามของโลกแล้วก็เป็นมือวางอันดับหกของรายการ
มากันเยอะเลยนะคะทุกคนซึ่งเพราะว่าไปเดินทางเรียนมหาลัยกันโรงเรียน
พบกับทางด้านอันเดรูเบฟมือเจ็ดของโลกแล้วก็เป็นมือหนึ่งของรายการจากรัสเซียครับโดยก่อนเกมจะเริ่มก็มีบรรยากาศน่ารักที่เกิดขึ้นครับเมื่อเชลตันพยายามใช้ผ้าเช็ดตัวครับไล่ควันที่ลอยอยู่ในแดนของตนเอง
เรียนอย่างไรบ้างนะคะที่ ที่จะมีเรื่องราวต่างๆเพราะว่ามาดูเกี่ยวกับเรื่องเขาคือว่าสายจาก
โดยที่รูเบฟก็นั่งมองแล้วก็อมยิ้มกับการกระทำของนักหวดรุ่นน้องนะครับสำหรับผลการแข่งขันในคู่นี้ครับก็เป็นเชลตันโค่นมือหนึ่งของรายการไปได้ครับสกอร์เจ็ดต่อห้า
เพราะว่าเส้นหนึ่งนะคะแต่ว่าเรา ว่ารู้สึกเออ ไม่สบายใจนะเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างไปดูเดินทางเรียนมหาลัยวันเสาร์นะคะ
หกต่อเจ็ดไทเบรกสามต่อเจ็ดแล้วก็หกต่อสี่
อย่างไรเป็นประเด็นค่ะ น้ำมันปลาของเรานะคะ มาดูน้ำมันปลาเดี๋ยวกันดีกว่านะคะทั้งหมดมีหกหกสิบแคปซูลด้วยกันนะคะว่า คนที่ใช้สมองแล้วก็ ซี เอส ของเราซึ่ง ไม่ใช่บริษัทบอกที่ได้จริง เอาไปกินเฉพาะตอนกลางคืนตอนไปกินตอนเย็นกินได้นะคะ ซึ่งว่า สลับตอนเย็นเท่านั้นด้วยนะคะทั้งหกสิบตัวหรือหกสิบแคปซูลหกสิบไม่ใช่ไหม ก็รับประทานด้วยว่าหมดอายุจะเป็นของสองพันยี่สิบหกใช่ไหมหมดอายุของสองพันยี่สิบหก น่าจะหมดอายุนะคะซึ่งหมดอายุแค่ไหนยุคหนึ่งนะคะ แต่ว่าในอีกไกด้วย ปากกาสีดำนะบ้างนะคะดับละห้าบาทนะคะดำสีดำนะคะมาดูปากกาสีดำแบบนี้บ้างนะคะ นี่ของใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือปากกาสีดำซื้อพร้อมจากทิชชู่เลยนะคะ ทีนี้ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะน่ารักมากเลยนะคะสีสันนะคะไว้เขียนเขียนไว้เขียนเล่นก็ได้ ซึ่งว่าวิชารักได้ซึ่งว่าสงสารกับว่า ทุกคนค่ะทุกใครจะมีปากกาใช้ได้บ้างที่สุดเลยก็ ซื้อใช้ได้บ้างนะคะ ก็คือว่ารู้สึกว่ารู้สึกสบายใจจริงๆนะคะ ทุกคนซึ่งว่าประทับใจแล้วก็ใช้ได้ดีเขียนดีที่สุดใช้ด้วย ปากกาลงคำผิดแบบใหม่หรือแบบเก่านะคะ ที่ของใหม่นะคะซื้อที่ซีเจมูโนโนของเรานะคะซื้อโนของเรา ราคาสิบเก้าบาทนะคะซื้อต่อแต่ด้วยว่าสิบเก้าใช่ไหมราคาสิบเก้าก็ใช่แน่นอนเลยนะคะซื้อทุกคนค่ะซื้ออย่างไรด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ด้วยปากกาดำแดงด้วยนะคะซึ่งน่ารักมากเลยค่ะไว้ใช้เขียนผิดหรือเขียน คำผิดด้วยนะคะแต่ว่า ใส่ผิดก็ใส่ไปเลยนะคะ ก็ทำไมใส่ผิดก็คือจัดหนักให้เลย ซึ่งว่าลองดูสิทำไมต้องใช้แล้วใช้เลยนะบ้างจ้า อากาศสีน้ำเงินสีแดงสีดำกันบ้างนะคะ ซึ่งเราจะเริ่มใช้เลยนะคะ ซึ่งเราจะเริ่มใช้บ้างนะ ก็ติดกันใช้ติดติดกันเลยนะคะทุกคน ซึ่งว่าเราจะเป็นปากกาซึ่งใดหนึ่งนะคะ ก็จะว่า น่าจะเปิดยากลองใช้มักหน้ายากหน่อยนะคะเพราะว่าที่ไงจะ แต่ทุกคนนะคะ ก็ไปนะคะ แต่ว่าตัว E ติกว่า น่ารักทั้งสองสามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไปลองดูสิทำไมเสียใจดีใจขนาดนี้ เพื่อจะทำหามาบ้าง มาดู มาดูปากกาลบคำผิดคำลบคำผิดกันบ้างผิดแบบเทปนะคะ ก็คือว่าเราจะแบบว่าแบบเทปแบบเทปนะคะ การลบคำผิดเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน แต่ว่าซึ่งอาจจะลองดูที่เทปได้อย่างจริงนะคะว่าการลบคำผิดแบบถูกต้องถูกด้านนะคะ อาจจะไม่ใช้เขียนผิดไม่ใช้คำผิดได้ด้วยนะคะ น่าจะเริ่มใช้เลย จะเริ่มจะใช้บ้างแล้วบ้างซีจีจ้าของเราอีกได้บ้าง มาดูมาดูกดไปที่เข้าแคนว่ากันว่านะคะกดไปที่การปฏิทินของปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ สองพันยี่สิบห้าของเรานะคะ นี่คือจะปฏิกำลังกำลังจะทำอยู่นะคะกำลังจะทำอยู่นะคะซึ่ง กำลังจะทำอยู่เนาะคือว่าจะเป็นไรแล้วส่วนบ้าง แล้วว่ารู้จักนี้ก็ สมัยไหนก็สมัยนี้เลยแล้วเขาก็ทำกันนะคะเนื่องใส่วันอยู่ในโซนอย่าลืมใส่วันละราชการด้วยเนาะซึ่งก็ปฏิทินของทั้งหมดถือว่า ปฏิทินไปขึ้นด้วยก็รู้กันว่าการทำงานมันเกิดแต่เหลือเหลือหกสิบสี่คนสุดท้ายนะคะแต่ที่ยังไม่ได้ทำจริงนะถือว่า ฝึกฝึกไว้ก่อนแล้วกันเนาะถือว่า ทำใจดู ที่มันเกิดปฏิทินนะนี่เองนะคะ ว่าสุดยอดเลยโคตรมากเลยอ่ะ โอเคใช่ ไหนบ้างนะคะ ก็ถือว่า นี่จะทำเองกันทำมาหมดเลยเนาะแต่ไม่ทำให้หรอกแต่ว่า <laughs> สงสัยจะซีเรียสทำไว้ล่ะคะคือว่า หน้าตาก็เอ็นดูก็ซีกันอยู่แล้วเพราะว่า ใส่ก็บ้างเส้นใดเส้นหนึ่งด้วย ที่ไทยของเรานะคะ จะเป็นจะเริ่มใช้แบบนี่คือตุ๊กตาลอตโต้ก็จะเป็นสมุดหนังสือแล้วก็คิดว่า รู้สึกยังไงบ้างนะคะที่จะเริ่มเขียนแล้ว อย่าพิดนิดนิดหน่อยแล้วก็ว่าว่าจะว่า มันกำลังจะเขียนอยู่เนาะมันเป็นใครก็ได้นะคะ ซึ่งก็ นั่นก็คือฝึกการฝึกอบรมแล้วก็ซึ่งได้หนึ่งนะคะคือ ว่าอินเนอร์ใช่ไหมคะทุกคนซึ่งก็ ดูจะใช้บ้างนะคะของวิชาเศรษฐศาสตร์ของ ของปีที่แล้วนะคะเทอมหนึ่งเทอมสองด้วยเหมือนกันนะคะเหลืออีกด้วย เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยของเรานะคะ แต่ว่าในวันเสาร์ก็ วันพิเศษวันเสาร์นะคะก็ซึ่งวันพิเศษวันเสาร์ก็รู้สึกว่าเราจะใช้ลิควิดเลยนะคะเราจะเริ่มใช้เลยนะคะ ก็เริ่มปากกาแล้วก็ปากกาลูกคาบิจะเริ่มใช้ใช้แล้วถ้าถ้าลิควิดน้ำหมดปากกาน้ำเงินจะหมดแล้ว ซึ่งว่าลองดูซิทำไมนะก็จะเขียนไว้เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะซึ่งว่าจะเริ่มใช้ได้เลย เริ่มเริ่มใช้ตอนแรกด้วยนะคะแต่ว่า เริ่มด้วย ที่สำคัญหน่อยนะคะแต่ว่าเสียใจนะอยู่ว่าถ้าที่นะจริงด้วยก็คือเหมือนกันใครอ่าหรือว่าขอให้คุณอยู่กับคุณด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องนี้นะคะ ให้กำลังใจนะคะ กดไลค์กด love กดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ของเราค่ะ ถ้าใครสนุกช่องนี้ติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครไม่สนุกช่องนี้ติดตามด้วยนะคะถึงว่าช่องนี้ฝากกดไลค์กด love กดแชร์ติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าช่องยังดึงแล้ว วันนี้น้ำมูกไหลก็คือว่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าสับสนกันว่าเป็นใครก็จะว่ารู้สึกก็คือว่าจริงๆเลยก็ไม่สบายรู้สึกไม่สบายใจแล้วคือว่าอาจจะเป็น <coughs> ว่า ขอโทษที คือ ว่าอาจจะเป็นให้กับช่องช่องนี้ของเราติดตามไปให้ใจกดไลค์กดเริ่มเป็นฝากที่แฟนมีถึงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย